หนึ่ง สอง สามเฮ้ย
ฮึบ
ขออีกพวงแล้วกันนะ
เฮียสู้ๆค่ะ
แต่เท่าที่ดูสีนี้มันได้เลยไหม
หวานมาก
ลองนะครับเพื่อแม่นะครับ
นี่
ฮัลโหลฮัลโหลมีคนดูอยู่ไหม สวัสดีจ้า กลับมาพบกับไก่หมี่ช็อกโกแลตอุ่นอีกแล้ว วันนี้เราจะพามาเที่ยวสวนผลไม้แบบจุกๆ เราไม่ได้มาคนเดียว EP นี้เรามากันจุกๆ แบบ 4 คนกันเลยนะ ขอเสียงปรบมือให้น้องสองด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสองเป็นไงบ้างช่วงนี้ได้ข่าวว่าร้อน
สวัสดีครับ ร้อนอากาศด้วยเงินด้วย
แล้ว <laughs> แต่ว่ามี2คนก็คือจะไม่พอ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีภารกิจเราก็เลยมีอีก2คนมาเป็นแขกรับเชิญร่วมในวันนี้ซึ่งต้องบอกว่าคนหนึ่งก็คือสาวสวยคนก็คือหนุ่มหล่อ
ครับ ครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไหนมาเร็วแขกรับเชิญมาเร็ว
โอเคครับชื่อเอ็นดูครับอภิสรถาวรวิริยนันท์นะครับก็เป็นนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจันทบุรีครับ
แต่วันนี้คนกล้าค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจันทบุรีค่ะสาวสวยที่สุดในที่นี้
ก่อนที่จะไปทำภารกิจต้องถาม2คนนี้ก่อนว่าเคยไปเที่ยวสวนผลไม้มาบ้างหรือยัง
ครับ หลังโควิดรอบสองมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปเลยนะ
ก็คือไม่ได้ไปไหนเลย
คืออยากไปมากแต่ยังไปไม่ได้ไง
เราต้องแยกกันไปนะเพราะว่าสวนมันมากมายบานเฉดสวนจันทร์ไปพร้อมกันคงจะไม่ได้อะ ให้พี่อ๋อยไปกับน้องสองส่วน เฮียเอ็นดูเดี๋ยวไปกับน้องนัทเพราะว่าผู้ชายทรงหมีอาจจะไม่ถนัดแต่ถ้าผู้ชายทรงตีนี่พอได้อยู่
นี่
นี่ครับพี่อ๋อยกำลังเก็บเงาะกันอยู่พอดีเลย
โอ้โห แดงเต็มต้นเลยอ่ะ สวัสดีค่ะคุณลุ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับสวัสดี
งสวัสดี
ลุงคุณป้าครับ
ครับ
ค่ะคุณป้าโอ้ยกระหมักขม้นในการเก็บเงาะมากเลยน่าสนุกนะเนี่ย
เราลองเก็บดูไหมครับพี่อ๋อย
เอาลองไหมครับ
วันนี้ขอมาเป็นชาวสวนนะ อันนี้คือเงาะโรงเรียน สงสัยชอบไปโรงเรียน เราจะเปรียบเทียบนะคะเงาะสองชนิดเงาะสีแดงเข้มสุกเยอะหน่อยกับเงาะสี แดงอ่อนๆเหลืองๆ
ส้ม
ส้มๆเนี้ยค่ะ
นี่
ในการกินก็ต้องเก็บกลียนิดนึงนะคะมันลูกใหญ่เหมือนกัน สีแดงนะคะ
ไหนว่า รสชาติต่างกันยังไง
นี่ดูเนื้อซะก่อนค่ะ
บาง
ตกบางมาก
หมับ หวานกว่าไหมครับ
หวาน
กิน3ลูกพอเลิก
อยากกินหมดเลย มันเป็นการ ระบายความเครียด โดยเฉพาะความหวานของเงาะจะช่วยเยียวยาเราได้มาก
ไม่รู้สองคนนั้นเขาจะมีความสุขที่ได้เก็บผลผลิตแบบเราหรือเปล่านะครับพี่อ๋อย
โอ้ยสุกสู้เราไม่ได้หรอก
สวัสดีค่ะ
คุณลุ งสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีคุณลุงครับไหนขอดูหน้าคุณลุงหน่อยนะ เฮ้ยนี่มันไม่ลุงแล้วนี่มันยังเด็กอยู่เลย
ขออนุญาตนะคะอันนี้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อจินะครับ
เสียง ชื่อจินะคะอันนี้เนี่ยมังคุดเนี่ยจะเก็บได้เนี่ยมันต้องเก็บยังไงคะ
ครับ
เราก็ต้องดูจากที่มันมีสายเลือดก่อนนะครับ
ใส่เลือด
สายเลือดเนี่ยครับสาย
คือยังไงอ่ะ
อย่างนี้ครับ
เลือดคืออะไรครับ
ครับมันมีแดงๆช้ำๆก็คือสุกแล้วเก็บได้เลย
อ๋อ
อ๋อนี่คือเรียกว่าจุดเลือด
อ๋อจุดเลือด
อย่างนี้ก็อีกประมาณ3-4 วันก็จะดำกินได้
ก็คือตกใจฉันคิดว่าแบบเก็บแล้วมีเลือดสาดหรือยังไงดูจุดเลือด
เป็นจุดเลือดจีครับมีคำถามนิดนึง
ครับผม
อันเนี้ยจุดเลือดกินได้หรือยังครับอันเนี้ย
อันนี้ครับเลือดออกหัวแน่นอน
พอดีเห็นตกอยู่
ทำไมเฮียเป็นคนแบบนี้
เราไม่ได้เก็บจากต้นนะมันตกอยู่ก็เลยเก็บมาถามว่าอย่างเงี้ยได้หรือยัง
อ๋อ ได้แล้วครับอย่างนี้ใช้ได้แล้ว
อ๋อ
ผมเป็นมิตรนะครับผมเป็นมิตร
หนูเปล่านะคะ
ครับนี่ไงครับเนี้ยสุกแล้ว
อ๋อ
ถ้าจะเก็บก็เนี่ยใช้มือกด งวงลงมา ใช้ได้เลย
อ๋ออันนี้คือถ้าอยู่ใกล้ๆถ้าอยู่
อันนี้
อันนี้คืออีก2
ใกล้ๆ
วันก็สุกกินได้แล้วครับ
อ๋อเขาบอกว่าอีก2 วันสุกกิน
แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวๆก็กินได้
คือฉันก็หมายว่าอ๋อก็คือถ้าชอบเปรี้ยวๆก็กินได้
ครับ
ก็คือเราก็เป็นคนเปรี้ยวอยู่ถึงว่าหนูจะไม่ขาวเท่านี้แต่ก็ความอร่อยไม่แพ้กันนะคะ
โอ้โห
โอ้ย
นี่
แกะเก่งด้วยอ่ะ
โอ้เก่งเอ้ยแกะสวยนะเนี่ย
คือแบบ น่ากินมากเลยดูสิพร้อมนะ พอดีคำอร่อยมาก
ความจริงอยากให้คุณจิอ่ะสอนวิธีการสอยแบบไกลๆให้หน่อยว่ามันทำกันยังไง
สอย เนี่ยหนูสงสัยมากเลยก็คือเห็นว่าถือกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยคืออันนี้คืออะไร
อันนี้คือที่เก็บมังคุดครับผม
แล้วทำไมมันถึงต้องมีรูเข้าตัวเนี้ยมันทำไมถึงต้องมีรู
อ๋อ
มีรูก็คือเข้างวงมันแล้วก็บิด
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ
ก็คืออ๋อมันคือเข้าแบบ
กล้องครับกล้องแพนหน่อยกล้องแพนหน่อย
เข้าไป ในงวงแล้วก็บิดบิดนิดเดียวมันก็ลงมาแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเอาออกมาให้
นี
นี่่คือตรงนู้นหนูมันมีตรงนู้นนะที่มันแดงๆแล้วว่าเฮียค่ะเฮียช่วยปีนให้ไปเก็บให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ให้เฮียปีนใช่ไหม
ครับเฮียดูต้องขึ้นแล้วล่ะครับผม
ต้นตะขบ ปีนเก็บกินได้เลยเด็กๆลูกไหนแดงก็เก็บกินเก็บกินเลย
อ๋อฝึกมาตั้งแต่เด็ก
ถูกมาแต่เด็กแล้ว
โอเคครับจัดไป
ไม่น่าเลย ไม่น่าไปบอก
เฮียค่ะเฮียสู้ๆนะคะ
ไม่น่าไปบอกมันเลยว่าเราปีนได้แต่เด็ก เหนื่อยเลย
จากประสบการณ์ปีนต้นตะขบกว่า 20 ปี
เอ้า ไปก่อนนะครับ ฮึบ
เฮียสู้ๆค่ะ
อุ้ยโคตรคล่อง
ตอนนี้มาได้ที่แล้ว
เฮียเดี๋ยวหนูส่งไม้ให้นะทำไมถึงแบบจะต้องปีนขึ้นไปเก็บมังคุดนะคะคือแบบ มันดูยากมากเลยอะค่ะทำไมแบบว่าเราไม่แบบเขยับเขยับให้มันหล่นลงมา
เพราะมังคุดบนต้นน่ะมันมีทั้งสุกทั้งไม่สุกถ้าเราเขย่าให้หล่นลงมามันก็จะมีดิบปนมาด้วย
อย่างนั้น
ใช่ครับเราก็ต้องขึ้นไปเลือกเก็บเอง
สำเร็จแล้วครับ สำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวก่อนให้ดูผลงาน ให้ดูผลงาน นี่ สำเร็จแล้วครับทุกคน
แล้วให้ ถ้าลูกที่มันสุกแล้วมันหล่นลงพื้นเนี่ยมันกินได้ไหมคะ
กินได้ครับแต่มันจะไม่อร่อยมันจะฝาดยางมันจะเข้าไปข้างใน
พี่ก็มีคำถามครับ
ขาเฮีย
ว่าเมื่อไหร่พี่จะลงได้ครับ มีคำถามเลยครับ
ว่า ก็คิดว่าเฮียแบบเพลิดเพลินเอาเฮียลงมา
โอเค โอ้
ยากไหม
ยาก
ลองให้เฮียเรามาเป็นชาวสวนโอเคป่ะ
ได้
อ่ะบอกยากแต่ว่าได้
ได้กี่วัน
ได้วันเดียว
เฮีย
ครับ
เมื่อกี้เราไปเก็บมังคุดมาใช่ไหมทีนี้เนี่ยอันนี้คือนัดก็คือเรียงไว้ให้เฮียดูเพราะว่าเมื่อกี้ไปถามพี่จิมาแล้วว่าแต่ละสีคือเป็นยังไงบ้างนี่เริ่มต้นอันแรกก็คืออันนี้ก็คือเก็บได้เพราะว่าอย่างที่พี่จิบอกก็คืออันนี้มันจะมีสายเลือดใช่ไหมอันนี้แอบไปถามมาแล้วก็คือจะใช้เวลาประมาณสัก7
อืม อืม
วันถึงจะสุกอันนี้นะแล้วก็
ฮะอันนี้
อันนี้ก็คือจะไล่มาอันนี้ก็สีก็จะแบบเข้มขึ้นมานิดนึงก็จะแบบว่ามีสายเลือดแบบชัดเจนนะเฮียอันนี้ก็สักประมาณสัก4 วัน3 วัน4 วันสุกอันนี้ก็จะสักประมาณสัก2
อืม
วันหรือวันหนึ่งก็จะสุกส่วนอันนี้ที่เห็นเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วก็คือทานได้แล้ว
อ่าฮะ
ส่วนอันนี้ก็คือต้องเรียกว่าต้องรีบทาน
ต้องรีบทานแล้ว
<laughs> อันนี้ก็คือเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันสีดำเข้มมากเลยอันนี้คือจะหวานมากอันนี้ เฮียลองทานไหมอันนี้
<laughs> กินแล้วนะ
กินเลย
อืม
ว่าเฮีย
พี่อ๋อยเขาจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่นัดมั่นใจมากเลยเฮียก็คือว่าฝั่งเราคือได้เก็บได้เยอะมากเพราะว่านี่
โอ้โห
แค่นี้น่าจะแบบมากมายพอสมควรอยู่
นะ
คือฝั่งนู้นก็แบบคนนึงก็คงจะปีนต้นเงาะไม่ไหว
ไม่ไหว
อีกคนนึงก็แบบ ก็กอบกอบแกบแกบแล้วกระดูกอ่ะ <laughs> ก็คงจะปีนอะไรกันไม่ค่อยได้
อันนี้ถือว่านินทาคนจ่ายเงินนะเนี่ย
พอแล้วมั้งรู้สึกเราจะขอป้าเยอะไปแล้ว ดูพวงนี้ดิฉันเสียดายขออีกพวงแล้วกันนะ
กรรไกรคมมากกิ่งเบ้อเร่อตัดปุ๊บเดียว
โอ้ยดูสิ กูได้เยอะมากอ่ะ อ่ะ นี่เราเก็บยังเนี่ย
ส่งมอบเก็บโอ้ยเก็บไป3 โลกว่าครับพี่หอย
ใจพอนะเนี่ย
เห็นคุณลุงบอกว่ามีลองกองด้วยใช่ไหมครับ
ครับมีลองกองฮะวันนี้ก็จะตัดอยู่พอดี
จะตัดอยู่พอดีเดี๋ยวรบกวนขอ ช่วยพาไปดูหน่อยนะครับ
ได้ครับได้พาไป ตามมาเลยครับ
โอ้มันต้นสูงก็ตัดยังไง
โอ้โห ปีนเลยครับ
โอ้โหผู้เชี่ยวชาญในการ ตัด
อย่างนี้บางคนก็จะไม่ให้ปีนนะฮะมันจะรูดดอก
อย่าง ฮึบ
โอ้ย
ตอนนี้สั้นไปหน่อย
professional
อันนี้สดๆนะครับจากสวน
เสร็จแล้วโอ้ย
สดๆเลยว่าจะเป็นยังไง
สดจากต้นนะจะหวานหรือเปรี้ยวนะคะ แต่เท่าที่ดูสีนี้มันได้เลยนะ หวานไหม
หวานมาก หวานมากครับพี่หอย
หวาน
ลูกเล็กดูซิจะหวานไหม
เล็กจิ๋วแต่แจ๋ว
หวานไหมครับ ลูกเล็ก
หวานมาก
หวาน
หวานจริง
เต็มต้นเลยนะครับ
ๆผมขอสอย
เอาอีกสักหน่อย
ไปเฮียเดี๋ยวเราเอาวันนี้ไปหาพี่อ๋อยก็หาน้องสองดีกว่า
ป่ะ โอเค
เฮียช่วยถือนะ
ได้เลย
วันนี้
ไป
และนี่ครับเต็นท์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแม่รายการของเรา 90 มากๆแล้วเดี๋ยวนะครับเราจะเสกเก้าอี้ของเรามาโอเคครับตอนนี้เก้าอี้ของเรามาแล้วเดี๋ยวเชิญแขกรับเชิญ
ก็ได้จะไปดีดดงดีดนิ้ว
ก็อยากแบบเหมือนในรายการทีวีเขาโด่งเขาดีดกันนะเดี๋ยวเชิญคุณพี่เอ็นดูกับพี่อ๋อยครับ
ได้ครับ ไล่ ทีมงานนี่ดีมากเลยนะทีมงานอ่ะ
ก็นี่แหละ
สบายมากนะทีมงานที่เนี่ย
ไม่พิเศษก็อย่างนี้
ให้คนมาเนี่ยแบกกันเข้ามาเองเนี่ย
ไม่มีสตาฟ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับลืมหมา
ลืม
มัวแต่ลากเก้าอี้ลืมลากหมาเข้ามาด้วย
มานี่แล้ว
มานี่มานี่มานี่
มานี่โอ้ย
แล้วนี่ต้องเข้ายังไงเนี่ยทางหลายทางมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
อันนี้ เฮ้ยน่ารัก
จะบอกว่าภาพที่วันนี้รักหมามากเลยนะครับ
น่ารัก
มานั่งตรงนี้นั่งนั่งนั่ง
ไปตั้งบนสำรับไม่ได้นะ
เชื่องไหมเชื่องไหม
เชื่อง
นี่
เอ็นดู
เฮ้ยนี่เอ็นดูอยู่นี่เอ้เล็กแล้วเล็กแล้ว
แขกรับเชิญเราครบแล้วนะ
ครบแล้ว
ครบแล้วไม่ขาดแล้วนะครับ
ไม่ขาดแล้ว
โอเคบรรยากาศกลางเต็นท์แบบนี้นะครับที่สวนจันทบุรีเป็นไงบ้างครับพี่อ๋อยบรรยากาศแบบนี้
พี่เห็นทุเรียนแล้วพี่อยากกินนะ
พี่อ๋อยอยากกินทุเรียนใช่ไหมครับพี่อ๋อยแล้วก็พี่เอ็นดูมาร่วมรายการเราทั้งทีนะครับจะมากางเต็นท์แบบง่ายๆแบบนี้มันก็ใช่เรื่องนะครับวันนี้นัดกับน้องสองเนี่ยมี
ครับ
เขาเรียกว่าเป็น mission พิเศษนะฮะให้พี่ๆทั้งสองได้ร่วมทำกันก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะทำอาหารกันแต่ว่าก่อนที่จะทำอาหารเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บวัตถุดิบก่อนซึ่งวัตถุดิบของเราอยู่บนนู้นครับ
ครับ
นู่น
ว้าว
ให้พี่อ๋อยกับพี่เอ็นดู
ครับ
ตกลงกันว่าใครจะปีนใครจะรับ
ให้พี่อ๋อยปีน
ให้พี่อ๋อยปีน
แล้วพี่รับ
ได้
ถ้าเป็นพี่นะพี่ออกตัวเลย
ไม่เมื่อกี้ผมไปจ้างนักแสดงข้างนอกมาปีนแทนพี่อ๋อยเรียบร้อยแล้ว
อ๋อไอ้นี่มันเอาตัวรอดดีกว่าเนี่ย
ใช้เงินเดือนครึ่งเดือนทั้งหมดที่มี ครึ่งเดือน
ขอบใจน้องน้ำตาจิไหล
หั่นไปจ้างนักแสดงแทนพี่อ๋อยแล้ว
แต่นี่เบิกไม่ได้นะเบิกเงินไม่ได้นะเบิกไม่ได้นะเออนี่เบิกไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใช้ใจใช้ใจ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปดูบรรยากาศการเก็บทุเรียนพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
โอเคครับ
ไปเลยค่ะ
ครับแล้วนี่ครับก็คืออุปกรณ์การเก็บทุเรียนของเราเลยนะครับอันดับแรกอ่ะเฮียลงก่อนเลย
นี่จะบ้าไงเฮ้ย
อันนี้คืออุปกรณ์รับทุเรียน
อ๋อ
บางคนอาจจะเห็นว่าเป็นกระสอบธรรมดา
มันพิเศษตรงไหนครับ
ธรรมดานี่แหละครับ
เอา
มันเป็นกระสอบธรรมดาแต่เดี๋ยวจะมี
<laughs>
คนมาสาธิตการรับให้เราดูก่อนอันดับแรกใช่ไหมครับพี่นัตตี้
อ๋อ ได้
ไอ้นี้พี่อ๋อยรู้ไหมครับว่าทำไมเราจะต้องใช้กระสอบรับลูกทุเรียนด้วยครับ
มันคงหยาบๆมั้งมันเกี่ยวกับหนามทุเรียนได้ใช่ปะ
ใช่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าปกติเนี่ยนะครับพี่อ๋อยลูกทุเรียนเนี่ยมันอยู่ข้างบนสูงๆใช่ไหมครับพี่
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยเวลาตัดลงมาฮะถ้าไม่มีอะไรรองเนี่ยลงมาที่พื้นเนี่ยหนามมันจะเสียพี่อ๋อยลูกมันก็จะไม่สวยใครรับ
เดี๋ยวให้เขาลองให้ดูก่อนดีกว่า
ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวก่อน
พี่เอ็นดูพร้อมยัง
ครับ พร้อมแล้ว
พร้อมนะ
โอเคกูเก่งอยู่เนี่ย
โอเคนะ1 2 3 เฮ้ย
ฮึบ เอ้ย เสียวแล้ว
ไปแล้ว
เสียวแล้ว
เมื่อกี้เสียงอะไรดังตุบ
เทคเดียวพอนะพอเลย
ตอนนี้เราได้วัตถุดิบครบเดี๋ยวเราจะกลับไปที่แคมป์ของเราแล้วเดี๋ยวเราจะไปปรุงอาหารกันแต่ว่าไปธรรมดาไม่ได้จับมือจับมือ
ปิ้งอีกแล้วเหรอ
ปิ๊งอ้าว 1 2 3โอเคหลังจากที่
หนึ่งสอง
เราไปเก็บ วัตถุดิบผลไม้มาแล้วนะพี่อ๋อยทั้งทุเรียนและก็มังคุดนะครับเดี๋ยววัน
ครับ
ค่ะ
นี้นัดกับน้องสองเนี่ยเรามี mission ให้กับพี่อ๋อยนิดนึงในการปรุงอาหารซึ่งเมนูของเราในวันนี้นะครับอาจจะเป็นเมนูฟิวชั่นนิดนึงปกติแล้วพี่อ๋อยชอบทานส้มตำไหมครับ
อืม
มาก
แต่ว่าวันนี้ครับเราจะเปลี่ยนจากมะละกอครับพี่อ๋อยเป็นทุเรียนหมอนทอง
ครับ อื
นะครับซึ่งตอนนี้ทุเรียนหมอนทองอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูใครจะเป็นคนทำครับ
ม แม่ดีกว่าให้มาดีกว่า
แม่เป็นคนทำเดี๋ยวให้แม่
อะไรต่อนะ
หั่นทุเรียนนะครับ
อันนี้ล้างมือแล้วนะคะตะกี้
เรียบร้อยครับผม
หั่นเป็นแบบไหนอะจ๊ะ
นะ
อันนี้เดี๋ยวหั่นเป็นแบบคล้ายๆเฟรนช์ฟรายอะครับพี่อ๋อยแต่จะเล็กกว่าเฟรนช์ฟรายนิดนึง
เฟรนช์ฟราย
ใช่
อันนี้นะ
ตอนนี้ลุ้นมือพี่อ๋อยมากเลยครับ
จะเป็นทุเรียนที่เรียกว่าแก่แต่ว่าแก่ประมาณ
แก่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
<laughs> แก่ ประมาณ 60-70% ครับพี่เอ็นดู
เก้าอี้ก็ยังให้ลากเอาเข้ามาเลยอ่ะช้อนธรรมดาไม่ได้ครับผม
นายกกินเผ็ดไม่ได้นะครับทุกคนเตรียมน้ำด้วยนะครับ
ขวดเลยครับขวดเลยครับ ลองนะครับเพื่อแม่นะครับ
นี่ เป็นไงบ้าง
นี่แหละ
อืม
คุณ
อร่อย
โอ้ย
อร่อยครับ
โอ้
ขอ
ย
กรอบมากเลย
ชิมดิ
อร่อยธรรมดาไม่ได้เราต้องพูดไง
อร่อย พอใจยัง
ก่อนนะ
โอเคนะ
โอเคเดี๋ยวเรามีผลไม้ล้างปากครับผมมาเลย ขอบคุณครับและนี่ครับเตรียมมาพิเศษให้กับพี่อ๋อยเลยครับเมื่อสักครู่นี้พี่อ๋อยบอกว่าอยากทานทุเรียนสุกนี่
ค่ะ ของอันนี้
<laughs> สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง4คนลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
เที่ยวไทย ปลอดภัย ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA กันด้วยนะคะ